แฟนคลับกรี๊ดสนั่น แอฟ ทักษอรยอมรับ ทิม พิธาทักมาหาเมื่อวาน แฟนคลับกรี๊ดสนั่น แอฟ ทักษอรยอมรับ ทิม พิธาทักมาหาเมื่อวานนี้ หลังไม่ได้เจอกันในงาน โดนจับตามองเป็นพิเศษเรื่องความรักในช่วงนี้สำหรับแอฟ ทักษอรที่มีหนุ่มๆเข้ามาแวะเวียนอยู่รอบตัว และโดนจับเป็นประเด็นกับ 3 หนุ่ม ทิม พิธา นนกุลชานนท์และตี๋ธนพลอยู่เป็นประจำ ซึ่งหลายคนต่างก็ลุ้นว่าตัวจริงของสาวแอฟจะใช่ 3 หนุ่มหรือไม่ ล่าสุดแอฟ ทักษอรร่วมงานเดียวกันกับทิม พิธา ซึ่งเป็นหนึ่งในรายชื่อหนุ่มที่โดนเพ่งเล็งความสัมพันธ์กับเจ้าตัวในตอนนี้ โดยแอฟ ทักษอรได้กล่าวว่า อันนี้เป็นการบังเอิญ แต่มารู้ทีหลัง ทิมเขาก็ทักมาถามว่าสนุกไหม ก็เสียดายที่ไม่ได้เจอกัน หลังจากที่ได้เผยแพร่ออกไป ต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ โดยเราได้นำตัวอย่างคอมเมนต์ของชาวเน็ตมาให้ได้ชมกันค่ะ เช่น ในงานไม่ได้เจอ นอกงาน ลองเจอกันหน่อยไหมแม่ หนูอยากพายเรือต่อ เหมาะสมกันมาก เสียดายจริงๆ ไม่ได้เจอกัน มีรอยยิ้มทุกครั้งที่เปิดมาดูรายการค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันมาก เชียร์พ่อส้มกับแม่แอฟค่ะ เป็นต้น